สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของคนที่นอน ไอซียู เนี่ย แล้วปัญหาระยะยาวคืออะไรนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดกับว่าคนที่เจ็บหนักป่วยหนัก แล้วต้องมานอน ไอซียู เนี่ย ถามว่ามันมีปัญหาระยะยาวคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ โดยข้อมูลเนี่ยก็ได้มาจากคุณหมอมาร์กาเร็ตนะครับ ซึ่งเขาก็เขียนบทความนี้นะครับ เขาเป็นหมอที่อยู่ที่ แคนาดานะครับ แล้วก็หมออีกท่านหนึ่งก็อยู่ที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เขียนบทความนี้ขึ้นมาลงวารสารนิวอิงแลนด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ก็ หมอที่ดูแลผู้ป่วยใน ไอซียู เนี่ยก็คือเป็นหมอเวชบำบัดวิกฤตใช่ไหมครับ ก็คือผมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสาขาที่เกี่ยวข้องกับการรอดชีวิตใน ไอซียู มากๆเลยนะ เพราะว่าเวลาคนที่มาเข้าห้อง ไอซียู เนี่ยก็จะเป็นคนไข้หนักนะครับ ใกล้เสียชีวิตนะครับ คือความดันต่ำบ้าง ช็อกบ้าง การหายใจล้มเหลวบ้างนะครับ อันนี้ก็คืออาการวิกฤตทั้งหลายเนี่ยก็จะเข้าอยู่ ไอซียู ใช่ไหมครับ เราพบว่า เราก็จะมีการช่วยรักษาโรคอะไรไปจนดีขึ้นออกจาก ไอซียู ได้หรือกลับบ้านได้นะครับ แต่พอมีการสำรวจพบว่าในระยะยาวคนกลุ่มนี้ จะมีปัญหาตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุพพลภาพหลังนอน ไอซียู นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานของสมองความจำนะครับ อะไรที่มันแย่ลง หรือการเคลื่อนไหว การขยับ การเดินเนี่ยมันแย่ลงนะครับ แล้วก็พวกนี้อยู่ได้เป็นนานหลายปีเลย อาจจะไม่ฟื้นกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ในสำหรับบางคน บางคนก็ฟื้น บางคนก็ไม่ฟื้นนะครับ เพราะนั้นการดูแลความเจ็บป่วยหลังจากเข้า ไอซียู แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ พอถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับเข้า ไอซียู ซ้ำได้อีกอยู่ดีนะครับ โดยผู้ป่วยหนักเนี่ยหลังจาก ออก ไอซียู ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็มีการศึกษานะ ในปี 1967 เนี่ยเขาก็ไปศึกษาคนที่มีปอดอักเสบฉับพลันเนี่ยแล้วออกจาก ไอซียู ได้เนี่ยเขามีปัญหาอะไรไหม ปรากฏว่า มันมีผลมากเลยกับทั้งผู้ป่วยครอบครัวที่ดูแลนะครับ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะ มีปัญหาเยอะแยะมากมายเลย ผู้ป่วยก็อาจจะขยับไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ มีปัญหาทางด้านจิตเวชบ้างนะ ครอบครัวก็หนักใจลำบากใจในการต้องดูแลนะครับ แทนที่เขาจะกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วทำงานได้ก็ต้องมาดูแลเขาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เองก็มีภาวะหมดไฟด้วยนะครับ แล้วก็มีความเครียดเกิดขึ้น ในปี 1998 เนี่ยก็มีการ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็พบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะ ป่วยทางจิตจากเหตุการณ์รุนแรงได้นะครับ ซึ่งเราเรียกว่า PTSD นะครับ มันเหมือนกับอย่างเช่นเราไปผ่านเรื่องเลวร้ายในชีวิตมา เช่นอาจจะมีสงครามนะครับ หรือว่า ถูกทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยนะครับการนอนโรงพยาบาล ไอซียู เนี่ยมันก็เป็นความเครียดอย่างหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วพวกนี้คนที่มีปัญหา PTSD เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความจำนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของความสนใจที่อาจจะความสนใจลดลงสมาธิแย่นะครับกระบวนการคิดหลายอย่างเนี่ยแย่ลง ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราพบว่ามันสามารถเป็นได้ถึง 80% ใน 1 ปีเลยครับในผู้คนที่รอดชีวิตมาแล้ว 1 ปีตามไปดูเนี่ยก็ยังมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยได้ถึง 80% เลยนะครับ ในภาพที่ผมมาให้ดูเนี่ยครับก็จะเห็นว่า ผู้ป่วยเวลานอน ไอซียู เนี่ยสีส้มๆเนี่ยครับก็เห็นว่าอาการหนักเนาะต้องมีเครื่องมือเต็มไปหมดเลยมีท่อช่วยหายใจใส่ใช่ไหมครับมีน้ำเกลือมีอะไรให้นะมียาให้บางคนต้องฟอกไต ต้องมีเครื่องมอนิเตอร์นะครับสัญญาณชีพแล้วก็มีคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์คอยดูแลนะครับหลายคนเลยนะ ส่วนญาติเนี่ยเป็นยังไงครับก็จะมีความกังวลใช่ไหมครับเสียใจนะเด็กๆบางคนก็เสียใจถ้าเกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่เขาที่นอนอยู่ ไอซียู เนาะเด็กๆตอนนั้นก็อาจจะไม่มีคนดูแลใช่ไหมครับก็จะเครียดร้องไห้กังวลนะครับเหมือนกับผู้ใหญ่เหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือความ สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เรามีคนคนหนึ่งเจ็บป่วยหนักและนอนใน ไอซียู นะครับ คราวนี้พอหลังจากที่ออกจาก ไอซียู ได้เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มีหลายคนเหมือนกันนะครับที่กลับมาเดินไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันลีบไปจากการที่นอนไม่รู้ตัวอยู่ใน ไอซียู นานนะครับก็ต้องมีการกายภาพบำบัดเนาะ บางคนมีการทำงานของสมองที่แย่ลงที่ผมบอกนะครับความจำเนี่ยลดลงความรู้ความเข้าใจลดลงนะครับ จากเดิมพูดได้อาจจะพูดได้ไม่พูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับนอกจากนี้เนี่ยจากการที่ใส่ท่อช่วยหายใจใช่ไหมครับในปากเนาะบางครั้งใส่สายยางให้อาหารหลายอย่างเนี่ยบางครั้งมีแผลในปากนะ ฟันผุอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีแผลกดทับนะครับอาจจะกดที่ศีรษะกดที่บริเวณ ส่วนของก้นกบนะครับหรือบริเวณปุ่มกระดูกต่างๆพวกนี้นะครับพวกนี้ก็เกิดแผลกดทับได้ เพราะนั้นเนี่ยนอกจากผู้ป่วยเนี่ยจะมีปัญหาทุพพลภาพแล้วเนี่ยคนดูแล ก็มีความ เครียดเหมือนกันนะครับเพราะเขาก็ต้องดูแลคนในครอบครัวเนี่ยก็รู้สึกว่าอ้าวแทนที่เดิมเนี่ยคนนี้จะเป็นผู้นำครอบครัวหรือมาคอยดูแลเขาคนสูงอายุในบ้านคนสูงอายุก็แบบไม่มีคนดูแลนะครับเพราะลูกป่วยหลานป่วยอย่างเงี้ยนะ เขาก็เครียดกว่าเดิมเด็กๆที่เป็นลูกเป็นหลานเนี่ยพอพ่อแม่ไม่สบายเนี่ยแน่นอนมีความเครียดเยอะมากนะครับแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาด้านการเรียนนะครับการสื่อสารในอนาคตได้นะครับ ทางด้านหมอเองเนี่ยถ้าสมมุติหลังรักษาเนี่ยสมมุติมันมีความเครียดมากนะครับหรือผู้ป่วยเนี่ยมาถึงก็เสียชีวิตนะครับหรือว่าการรักษาเป็นไม่ได้ตามหวังเนี่ยก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าภาวะหมดไฟนะครับหรือเบิร์นเอาท์เนาะบางทีเครียดเหนื่อยนะครับพยาบาลที่เขาดูแล ดูแลผู้ป่วยเยอะๆเนี่ย แล้วผู้ป่วยเสียชีวิตหรือ ผู้ป่วยแบบแย่ลงเนี่ยเขาก็มีความเครียดหมดนะครับพวกนี้เกิดปัญหาหมดเลยนะครับ ซึ่งในผู้ป่วยหนักๆเนี่ยเขาก็ทำกราฟออกมาให้ดูนะว่าผู้ป่วย A เนี่ยพอมาปุ๊บเนี่ยเข้า ICU ปุ๊บอาการเนี่ยแย่ลงมากเลยนะแย่ลงมากแล้วสักพักเนี่ยหลังจากออกจาก ICU ไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นกลับมา แต่อาจจะกลับมาไม่เท่ากับ พื้นฐานเดิมก่อนที่เขาจะนอน ICU นะเพราะว่าความเจ็บป่วยครั้งนี้อาจจะทำให้การทำงานหลายอย่างของเขาเนี่ยมันแย่ลงนะครับเช่นคนที่เป็นปอดอักเสบที่ผมเจอเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเป็นหนักจนต้องใส่ท่อเนี่ย ถามว่าปอดจะกลับมา ได้ไหมได้แต่อาจจะไม่เหมือนเดิมอาจจะมีเสียหายไปบางส่วนนะเพราะตอนที่ติดเชื้อเนี่ยมันมีความรุนแรงมากนะครับ ผู้ป่วย B เนี่ยเราพบว่าพอเขามานอนโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าเขาแย่ลงเนี่ยนะแล้วก็จะค่อยๆฟื้นเนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเรามีสิ่งหนึ่งที่เราเข้าไปช่วยคนไข้ขณะนั้นได้เนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ป่วย B เนี่ยสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับและช่วงในเวลาที่เขาแย่เนี่ยมันก็จะสั้นลงนะครับอันนั้นเนี่ยที่จะช่วยได้อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของคุณหมอนะครับที่เขาจะไปช่วยดูเช่นเขาจะประเมินการเจ็บปวดนะครับแล้วก็พยายามถอดท่อช่วยหายใจให้เร็วอยู่แล้วนะบางครั้งญาติก็จะกังวลนะว่าเมื่อไหร่จะถอดท่อซึ่งเป็นคำถามที่ผมเจอบ่อย ผมก็จะบอกไปว่าตอนนี้ตัวโรคยังไม่ดีต้องรอให้ดีก่อนนะถึงจะถอดท่อช่วยหายใจได้นะครับแล้วก็มีการให้ยาแก้ปวดยานอนหลับในขณะที่อยู่ใน ICU อย่างเหมาะสมนะก็ทำให้เขาเนี่ยลดอาการปวดนะครับแล้วก็สามารถพักผ่อนได้ใน ICU อย่างเต็มที่นะครับ บางคนอาจจะเกิดภาวะสับสนของสมองที่เรียกว่า delirium นะครับพวกนี้เนี่ยก็จะมีการประเมินเป็นวันๆอยู่แล้วนะถ้าเกิดมีภาวะสับสนก็จะให้ยาลดการสับสนนะครับ มีการออกกำลังเคลื่อนไหวร่างกายที่เร็วขึ้นกายภาพข้างเตียงนะครับเพื่อช่วยในการฟื้นตัวผู้ป่วยนะรวมทั้งครอบครัวเนี่ยก็ควรจะมีส่วนร่วมในการเข้ามาเยี่ยมมาคุยนะก็จะช่วยกระตุ้น การทำงาน ของสมองของผู้ป่วยได้ด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่สามารถเอามาช่วยผู้ป่วยใน ICU ได้นะครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาในนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ